คลิปนี้เราจะมาประกอบใช้งานกัน ไปดู หัวปลั๊กสายต่อไฟเข้า นี่เห็นป่ะ นี่เห็นป่ะ นี่ รูแรกนะ 6 โวลต์ 1.5 แอมป์ DC เสียบเข้าไป เส้นที่สอง เป็นเส้นของกระเดื่อง เสียบคู่กันนี่เลย เสียบเข้าไป ปักเข้าไป <coughs> แล้วแต่ถนัดเลยนะ ผมจะเอาไว้ใต้โต๊ะนี่ โอเค ฐาน ใส่ก็ได้แล้วแต่นะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ตามความถนัด ใส่ก็จะเพิ่มพื้นที่การเย็บผ้าผืนได้ ก็ได้เล็ก ใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไป ปั๊บ สายออกมาข้างนี้เลย ไม่ต้องซีเรียส ปิด ใช้เล็กหรือใหญ่ก็ได้นะ จะใช้เล็กก็ได้ ใหญ่ก็ได้ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ถ้าใหญ่ หรอ นี่ จะใส่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ แล้วแต่เรา จุกปิดไว้ปั๊บ นี่ถ้าจะเย็บ ใส่นี่ปุ๊บ โยงมานี่ มาดูใกล้ๆ นี่ มันจะมีชั้นบนกับชั้นล่างเห็นไหม